วิธีเพิ่มลดขนาด Drive ด้วยโปรแกรม MiniTool Partition Wizard สามารถทำกระโดดข้าม Drive ไปมากันได้ดีกว่าของ Windows อีกนะ จะมีวิธีการยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย จริงๆแล้วนะผมต้องบอกก่อนว่าไอรินบอลเนี่ยเคยทำคลิปวิธีการเพิ่มลดขนาด Drive ด้วยโปรแกรมของ Windows ไปแล้วนะครับผมซึ่งหลายๆคอมเมนต์แล้วก็มีหลายๆ inbox เนี่ยที่สอบถามมันเข้ามานะครับสมมุติว่าถ้าเรามีได C ได D แล้วก็ได E เนี่ยถ้าเราอยากเพิ่มขนาดได C โดยเอาพื้นที่จากได E เนี่ยมาใส่ได C สามารถทำได้ไหมนะครับซึ่งในโปรแกรม Windows เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับคือมันต้องเพิ่มลดขนาด Drive เรียงตามลำดับไปนะครับผมถ้าอยากจะเพิ่มพื้นที่ได C เนี่ยก็คือต้องเอาจากได D มาใส่เท่านั้นนะผมไม่สามารถเอาได E เนี่ยมาใส่ที่ได C ได้นะอันนี้คือเป็นปัญหาของโปรแกรม Windows เลยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงจะเป็นตัวได C ก็จะมีตัวไดตรงกลางเนี่ยที่เป็นตัว Healthy Recovery ของโปรแกรม Windows เขาแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นได D นะครับซึ่งเราไม่สามารถทำกระโดดข้ามไอ้ตัว Healthy หรือว่าตัว Recovery นี้ได้นะ โดยปัญหาที่มีตัว Drive Healthy เนี่ยมาคั่นกลางระหว่าง Drive C กับ Drive D นะผมอันนี้คือเกิดจากการที่ตอนที่เราลง Windows นี้เนี่ยไม่ได้สร้าง Drive C แบบเต็ม partition นะครับทำให้มีตัว Recovery หรือว่าตัว Healthy เนี่ยมาคั่นกลางนั่นเอง แนะนำว่าทีหลังเนี่ยเวลาลง Windows ใหม่เนี่ยควรสร้าง Drive C ให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะครับผมหลังจากลง Windows เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาแบ่ง partition ใหม่ทีหลังนะผมปัญหานี้ก็จะไม่เกิดนะแต่ถ้าใครเนี่ยที่เกิดปัญหานี้ไปแล้วนะครับไอ้นี่บอลก็มีทิป trick ดีๆมาฝากกันนะผมสามารถแก้ไขได้ด้วยโปรแกรม MiniTool Partition Wizard นะผมซึ่งเราสามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีด้วยนะ วิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะพิมพ์คำว่า MiniTool Partition Wizard นะครับผมจากนั้นก็เข้าเว็บไซต์อันแรกเลยนะครับที่เป็นเว็บไซต์ partition wizard dot com นะครับผมตามนี้นะคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับผมในหัวข้อ MiniTool Partition Wizard Free นะครับก็กดดาวน์โหลด now ที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้เลยนะอืม มันก็จะดาวน์โหลดมาให้อัตโนมัตินะครับผมไฟล์เนี่ยขนาดแค่ สามจุดหนึ่ง เมกเท่านั้นเอง กดเปิดเข้าไปเลย ติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมโปรแกรมนี้ไม่มีภาษาไทยนะ โอเคไป ตรงนี้นะครับผมให้ติ๊กที่ continue install free version นะครับเราใช้แค่ตัวเวอร์ชันฟรีก็พอนะกด next ไป แล้วก็ในหน้านี้นะครับติ๊กถูกแค่อันบนอันเดียวเท่านั้นนะแล้วก็กด next ไปครับ แล้วก็เลือก browse นะครับผมว่าจะติดตั้งที่ไหน แล้วก็กด next อ่าแล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นึง แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับผมใช้เวลาไม่นานนะอ่ะอันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กด finish ไปนะครับโปรแกรมเนี้ยก็จะเด้งขึ้นมาเองเลยนะ นะนี่คือตัวหน้าตาโปรแกรม MiniTool Partition Wizard เวอร์ชันฟรีนะครับผมหน้าตาจะประมาณนี้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ทีนี้เราดูตัวปัญหาของตัวโปรแกรม Windows กันก่อนนะครับผมใน Windows เนี่ยจะอยู่ใน Disk Management นะครับก็คือจะอยู่ในหน้าตัว Manage นะของตัว This พี ซี นะครับปึ๊บคลิกเข้าไป หรือว่าพิมพ์ Search แล้วพิมพ์คำว่า Disk Management ก็ได้เช่นกันนะครับผมถ้าใครที่แบบหาไม่เจอนะอ่ะตัว Disk Management นะผมนี่มันยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่เลยนะคือจะมีได C ได D แล้วก็ได E นะผมปัญหาเนี่ยคือถ้าเราอยากเอาพื้นที่ได E ตรงนี้เนี่ยมาใส่ได C เลยไม่สามารถทำได้นะครับคือมันต้องทำแบบเป็นลำดับไปจากขวาไปซ้ายนะผมรวมถึงไม่สามารถเอาตัว allocate พื้นที่สีดำตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มใส่ได C ได้นะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยมันต้องทำเป็นลำดับนะผมซึ่งปัญหาที่เรามักเจอกันบ่อยๆเลยก็คือจะมีตัวได healthy ตัวนี้นะครับผมไปอยู่ระหว่างกลางได C กับได D นะผมนี่คือบอลยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกให้ดูเลยนะผมตัวได C เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถ extend เพิ่มเข้ามาได้นะผมได D เนี่ยก็ไม่สามารถ extend เข้ามาได้นะผมส่วนได E เนี่ยสามารถ extend ได้นะผมก็คือเอาจากตัวพื้นที่ unallocate ตรงนี้เนี่ยมาใส่ได E นะผมในทางกลับกันนะครับถ้าในตัวโปรแกรม MiniTool Partition Wizard นี้เนี่ยสามารถทำได้แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะเหมือนของ Windows เลยนะครับผมอย่างเช่นตัวได C นี้เนี่ยถ้าเราอยากจะ extend นะครับผมก็คลิกขวาที่ได C เลือก extend นะแล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผมว่าจะเอาพื้นที่จาก drive ตรงไหนเนี่ยมาใส่ให้ได C นะผมจะเอาพื้นที่จากได D ได E หรือว่าที่ allocate ก็ทำได้นะผมยกตัวอย่างของเอาพื้นที่ที่เป็น allocate แล้วกันนะอ่าแล้วก็เลือกว่าจะเอากี่กิกนะครับถ้าเลือกไปทางขวานี่ก็ maximum เลยนะ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิกนะผมกดโอเคไป แล้วก็กด apply ทางด้านล่างซ้ายมือตรงนี้อืมแล้วก็กด yes นะครับผมนี่เลยรอมันจัดการสักครู่หนึ่งเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ได้ ได C เพิ่มมาแล้ว สิบ กิกนะครับเดี๋ยวกลับไปดูที่ตัว Disk Management นะจะเห็นได้ว่าตัว allocate ทางด้านขวามือตรงนี้มันหายไปแล้วนั่นเองไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราเราลองเอาพื้นที่ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิกของ ได E นี้เนี่ยมาใส่ ได C กันบ้างนะอ่ะก็ไปที่ ได C นะครับผม extend ปึ๊บแล้วก็เอาพื้นที่จาก ได E นะครับผมนี่เลยเลือกไป maximum นะครับ แปดจุดแปดสี่ กิกนะอืมเพิ่มพื้นที่ไปปึ๊บได้สูงสุดเท่านี้ แล้วก็กด apply ปึ๊บนี่เลยนะครับผมกลับมาดูที่ Disk Management นะอืมตัว ได E เนี่ยก็จะเหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งกิกนะผมรู้สึกว่ามันจะมีตัวข้อมูลอะไรในนี้อยู่นะแต่ในกรณีนะผมที่เราอยากเพิ่มพื้นที่ ได E โดยเอาพื้นที่จาก ได C มาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการ restart เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะอ่ะเช่น ได E ตัวนี้นะผม extend เอาพื้นที่จาก ได C มาปึ๊บนี่เลยเอามาสัก ยี่สิบ กิกแล้วกันนะครับผมกดโอเคไปแล้วก็ Apply ที่มุมล่างซ้ายปืบกด yes นะครับผมแล้วก็จะมีขั้นตอน restart now ตรงนี้มานะผมพอกด restart now ไปแล้วนี้เนี่ยเครื่องมันก็จะทำการ restart นะผมขึ้นเป็นเหมือนหน้า BIOS เนี่ยเป็นข้อความเด้งขึ้นมารัวๆ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมเป็นการทำงานของตัว MiniTool Partition Wizard นี่แหละนะพอตัวเครื่องมันบูตเข้ามาหน้า desktop เนี่ยก็เป็นอันเสร็จนะครับผมแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มี เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk หลายลูกนี้เนี่ยแบบมี disk หนึ่ง disk สอง แบบนี้นะครับผมก็คือเราไม่สามารถเพิ่มลดขนาดข้ามลูกกันได้นะครับเช่นจะเอาพื้นที่จากดิสสองไปใส่ดิสหนึ่งเนี่ยคือไม่สามารถทำได้นะผมเราต้องจัดการแบ่งฮาร์ดดิสก์หรือว่าพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นลูกๆไปนะผมทำข้ามลูกกันไม่ได้นั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการเพิ่มลดขนาดด้วยโปรแกรม MiniTool Partition Wizard นะครับผมซึ่งโปรแกรมนี้เองเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆนะผมควรมีติดไว้ทุกเครื่องเลยนั่นเองนะผมใช้แค่เวอร์ชันฟรีก็เพียงพอแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปแบบใช้ตัวโปรหรือว่าไปหาแค่เครื่องอะไรมานี่คือไอ้บอลไม่แนะนำเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย channel คอมคาร์กันด้วยนะครับ